สวัสดีค่ะ มาตำแจ่วบองกันมั้ย หั่นเครื่องไปคั่วซะก่อนเนาะพี่น้อง หั่นเครื่องไปคั่วเนาะ เครื่องคั่วก็จะมี เครื่องคั่วก็จะมีนี่แหละพี่น้อง ข่าตะไคร้ หัวหอม ไปคั่วกันเนาะพี่น้อง นี่ก่อนจ้ะ คั่วไฟเหอะ หัวหอมเนาะ คันแม่นเฮาใช้เตาถ่านเฮากะย่างเอาเนาะพี่น้อง ย่างข่าตะไคร้ อันนี้คือบอง ปลาร้าบองแบบบ้านๆ เนาะ คั่วเสร็จแล้วก็เอามาลง ตำแล้วจ้ะ ตำให้แหลกก่อนค่อยเอาพริกลงเนาะ พริกป่น นี่เสิร์ฟปลาร้าต่อนเลยเด้ เดี๋ยวสิสับก่อนเด้อ จะสับปลาร้าก่อน ปลาร้าในไหเป็นกระปุกเลย มีดก็มีเฮา ปลาร้าต่อนนี่ไม่ใช่ปลาร้าสับเด้อพี่น้อง ใบมะกรูด เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า นี่เฮากะสิเฮ็ดมีหลายเนาะจ้ะ เฮาเฮ็ดพอได้พอกิน เฮากะสิตำใหม่เรื่อยๆ เนาะ มันเอามาเฮ็ดไว้แบบนี้ มันกะสิเป็นแบบ อันนี้นะ แจ่วบอง แจ่วบอง มาเด้อ มากินนำกันจ้า